เด็กๆทำอะไรกันทำอะไร
ล้างรถ
ล้างรถครับ ล้างกันดีล้างกันดีล้างกันดียิ้มหน่อยยิ้มหน่อยพี่ดอนเงี้ยแขว
ตัวจริงเนี่ย
แขวแขวล้อ ฟันหรอ โล
เดี๋ยวไม่ล้างตรงนี้เลยเหรอ
ไหนล้างตรงไหน ล้างล้อด้วยล้างล้อด้วย
ล้างล้อนะครับ
นี่ฮะอ่าล้างล้างข้างล่างด้วยข้างล่างด้วย เด็กแฝด เด็ก
โอ้ยแล้ว
เด็กแฝดขี้ดื้อ
เดี๋ยว มาเช็ด
มาเช็ดมาเช็ด
เดี๋ยว
ว้าว ต่ำหัว
ฮะ
เช็ดเช็ด
นี่มาเช็ดตรงนี้ เช็ดทำไมอ่ะจะเช็ดไงอยู่โอ้ ล้างไง
ล้างให้ดีล้างให้ดี ช่วยกันช่วยกัน
นี่ตรงนี้
อ่าอ่าล้างล้างล้างเร็ว
เร็ว
เข้าไปเข้าไป
จะเข้าไปเนี่ย
เข้าไปเข้าไป